ตามคำเรียกร้องของแฟนเพจเรานะครับอยากให้ทำหอยทอดนะฮะหอยทอดจริงๆแล้วเนี่ยทำไม่ยากเลยครับและเมนูนี้สูตรนี้นะครับทำง่ายมากเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาผสมแป้งในชามผสมก่อนนะฮะ สำหรับตัวแป้งนะครับเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับมีเกลือเล็กน้อยครับนอกนั้นนะครับก็จะมีรากผักชีก็ซอยเล็กน้อยครับกระเทียมครับ ใส่ พริกไทยก่อนนะครับ พอพริกไทยป่นแล้วรากผักชีกับกระเทียมก็ลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็นำลงไปใส่รวมกับแป้งครับ ใส่น้ำนะครับน้ำสะอาดน้ำเย็นนะครับ ลงไปเล็กน้อยก่อนครับเพื่อบี้ให้ตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยนะครับกระจายทั่วดีครับพอละลายดีแล้วเราค่อยใส่น้ำลงไปทั้งหมดนะครับเท่านี้เองเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ครับเป็นแป้งหอยทอดพักไปก่อนครับน้ำมันนะครับสำหรับผัดถั่วงอก คอยให้ร้อนดีนะครับพอน้ำมันร้อนดีนะครับเราจะทำทีละที่นะฮะหอยทอดของผมสูตรนี้เป็นสูตรสำหรับ4ที่นะครับดังนั้นจึงดูแล้วเครื่องเนี่ยทุกอย่างเราเตรียมไว้สำหรับ4ที่แต่เราจะทำทีละที่นะครับอย่างงงนะครับเวลาที่เห็นสัดส่วนที่ขึ้นตรงหน้าจอของเรา ถั่วงอกลงไปก่อนนะครับ เอาปรุงง่ายๆครับผมน้ำปลาเล็กน้อยพอครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ลงในจานเลยครับ หลังจากนั้นนะครับกระทะใบเดิมน้ำมันครับอันนี้เราก็ช้อนขึ้นมาสักประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กะให้มีหอยสักประมาณ5ตัวนะครับร้อนแล้วใส่หอยลงไปเลยครับ หลังจากใส่แป้งใส่หอยลงไปแล้วนะครับตอกไข่ลงไปครับ1ฟองครับ ยีไข่นิดหนึ่งครับ ลองดูนะครับว่าข้างล่างสีสวยแล้วหรือยังพอสีสวยแล้วนะครับค่อยๆช้อนขึ้นมานะครับกลับด้านครับผมเนี่ยนะฮะ เพื่อให้แป้งของเรากรอบนะครับใส่น้ำมันลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับไฟร้อนสุดๆนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาหอยทอดนี่ครับเสิร์ฟบนถั่วงอกของเรานะครับ พริกไทยเล็กน้อยครับเป็นพริกไทยขาวนะครับ ต้นหอมซอยครับ ผักชีสวยๆนะครับสัก 2-3 ใบนะฮะและสำหรับตัวน้ำจิ้มหอยทอดนะฮะเราก็จะมีซอสศรีราชานะครับแล้วเราก็มีน้ำจิ้มไก่ฮะที่เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปเนี่ยตัดลงไปให้มีรสหวานเล็กน้อยนะครับ คนผสมเข้าด้วยกันครับ เสิร์ฟน้ำซอสของเรานะครับคู่กับหอยทอดเรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งเมนูง่ายๆอร่อยแบบริมทางหอยทอดครับ ไม่ว่าจะอร่อยในรูปแบบไหนนะครับ แฟนๆ YouTube ก็จะไม่พลาดรายการพลพรรคนักปรุงอย่างแน่นอน แค่กดปุ่มเดียวเองครับ ข้างๆพลนี้เลยครับ subscribe ครับ